สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาอัดฟางวันนี้ มายกฟางช่วยลุงด้วย มาขนฟางช่วยลุง ของผมก็เหลือ 100 ก้อนครับ กำลังอัดอยู่ ยังไม่เสร็จ อัดแล้วก็เก็บทันทีเลยครับ เดี๋ยวกลัวฝน รถเป็นไรเหรอพี่
รถมันไม่มัด
ฮะ มันไม่มัดบ่
เนี่ยมันไม่มัด
หนึ่งเต็มรถกระบะแล้วครับ นี่อันนี้ใส่หกล้อมา อันนี้ใส่หกล้อยังไม่เต็มได้ครึ่งคันอยู่ เตรียมมาม่าไว้ช่วงหน้าฝนบ่ลุง ไม่ มาม่าแห้ง มาม่า
แซ่บหลาย
<laughs> ถ้าหมดนี่ต้องไป ถ้าไปซื้อเขานี่ช่วงหน้าฝนเนี่ยแพงนะลุงใช่ไหม
แพง แพง
ตรงไหนฟางรถเกี่ยวออกจากเครื่องมา เขาตกบนตอซังเขาก็สวยครับ บางที่ลมมันพัด เวลารถเกี่ยวพัดมันตกลงร่องมันก็จมน้ำอะไรไป เวลาอัดไปฟางมันก็เปียกครับ ฟางก็จะดำไม่ค่อยสวย ถ้าตกลงร่อง ถ้าค้างตอซังอย่างนี้ก็อัดได้สวยครับ เวลายกก็หนักด้วย ชื้น เพราะว่าเขาไม่แห้ง เขาไม่ค่อยแห้ง